ครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลปู่โคดครับ มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาจุดธูปขอโชคกับปู่ครับผม งวดที่แล้วครับ เลขธูปยังบ่เข้า แต่ว่าไปเข้าเลขฝาเอ็มร้อยครับ มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาตามต่อขอโชคกับปู่อีกครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้เขาได้รับโชคไปนำกันกับบ่าวหน่อง ผู้ใดเฮ็ดหยังกะให้สมหวังดังปรารถนาเด้อครับเด้อ ศาลปู่โคดเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ครับ เพิ่นให้โชคลูกหลานสู่ผู้สู่คน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็มารับโชคครับ เดี๋ยวไปไหว้ปู่นำกันแล้วก็มาลุ้นโชคนำกันครับว่างวดนี้เลขธูปปู่สิให้ตัวใด สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับผม ไปไหว้ปู่นำกันครับผม สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องนะครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลปู่โคดครับ มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาขอโชคกับปู่ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันพระนำครับ บ่าวหน่องก็เลยจะมาขอโชคกับปู่ต่องวดครับ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปนำกันครับ มื้อนี้ว่าปู่สิให้ตัวใดเนาะ เมตตาลูกหลานครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอเขารับโชคไปนำกันนะครับ เดี๋ยวไปไหว้ปู่นำกันแล้วก็ไปลุ้นโชคนำกันครับผม ปู่ครับ มื้อนี้ผมสิมาขอโชคกับปู่ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ขอให้ปู่มอบโชคให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอเขาได้รับโชคไปกับบ่าวหน่องและสู่ผู้สู่คนเด้อปู่เด้อ สาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งให้เขาได้รับโชคเนาะปู่เนาะ งวดนี้ เมตตาลูกหลาน ให้ลูกหลานสมหวังดังปรารถนา ลูกสาวก็สิเข้ามหาลัยได้ปู่ โอ้ เลขงาม เลขงาม สาธุ มีคำหมากนำ เลยเขามาเบิ่งให้เขาได้รับโชค วันที่ 1 กรกฎาคม 65 สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อปู่เด้อ มื้อนี้บ่าวหน่องสิจุดธูป ก็แล้วแต่ปู่สิเมตตาให้เลขตัวใด ปู่ให้เลขตัวใดกะให้เข้ารางวัลที่ 1 ท้ายสามตัวเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ขอให้ปู่โคด ปู่บุตร ย่าสร้อย ปู่ทอง ย่าบัว เมตตาลูกหลาน งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อปู่เด้อ สาธุ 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 ให้ลูกหลานสมหวัง ปลดหนี้ปลดสินเด้อปู่เอ้ย เด้อย่าเอ้ย ลูกมาขอพึ่งบารมีปู่กับย่า ขอให้สมหวังดังปรารถนา คิดสิ่งใดก็ให้สมหวัง เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อปู่เด้อ ทำมาค้าขายก็ให้ขายของดีๆ เฮ็ดการเฮ็ดงานก็ให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเด้อปู่เด้อ สาธุ สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ขอให้มาในเลขธูปที่บ่าวหน่องจุดเด้อปู่ สาธุ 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 เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปนำกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดเนาะ ปู่เมตตาตัวใด เดี๋ยวไปรับรางวัลนำกันครับผม ครับ ฝาเอ็มร้อยครับ 575 ครับ ฝาเอ็มร้อย มื้อนี้บ่าวหน่องมาจุดธูปขอศาลปู่โคด ปู่บุตร ย่าสร้อย ปู่ทอง ย่าบัวครับผม งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับ ครับ ฝาเอ็มร้อย 575 ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับ เลขธูปตัวแรกครับผม หมายเลข 8 ครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข 8 สาธุ สาธุปู่ ขอให้มาตรงๆ เด้อปู่เด้อ งวดนี้ เมตตาลูกหลาน งวดวันที่ 1 นี่เลยเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานได้เบิดหนี้เบิดสิน ลูกก็เข้ามหาลัยก็เฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จเด้อปู่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกันเขาก็ได้รับโชค สาธุ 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 เดี๋ยวไปเบิ่งเลข ถ้ารอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับผม ศาลปู่โคด ปู่บุตร ย่าสร้อย ปู่ทอง ย่าบัว สาธุ สาธุ แล้วมาลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ครับผม เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 1 ครับผม 81 หรือ 87 ครับผม 81 หรือ 87 สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ งวดนี้ 81 หรือ 87 ครับผม เลขงาม เลขงามครับ สาธุ สาธุ แล้วผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะเข้ามารับโชคไปนำกันครับผม งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม บ่าวหน่องกะมาหาแนวทางให้เนาะครับเนาะ มักบ่มักกะอยู่ที่การตัดสินใจของคนดูครับผม สาธุ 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 ฝาเอ็มร้อยครับ 575 ครับผม 575 สาธุ สาธุ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ครับ ปู่จะให้ตัวใดเนาะ สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ครับผม งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 นี่แหละครับผม สาธุ สาธุ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นเลขธูปครับ ตัวที่ 3 ครับ มารอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ครับ ครับ นะครับ แล้วเบิ่งให้ชัดๆ นะครับเด้อ เลขงามนะครับนี่ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะขอให้เขาได้รับโชคไปนำกัน สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ครับผม ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม ศาลปู่โคด ปู่บุตร ย่าสร้อย ปู่ทอง ย่าบัวครับผม สาธุ สาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกันรับโชคไปนำกันครับ เบิ่งให้จบเด้อครับเด้อ เบิ่งให้จบ เบิ่งให้สุดเลยครับ ลุ้นไปนำกันกับบ่าวหน่องครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ ครับผมว่าตัวเลขสิคือกันบ่ สิคล้ายกันบ่นะครับเนาะ งวดที่แล้วครับ เข้า 92 ครับ เลขธูปยังบ่เข้า แต่ว่าไปเข้าเลขฝาเอ็มร้อยครับ แต่ว่าบ่แน่ครับ งวดนี้อาจจะมาเลขธูปก็ได้ครับ เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ ถ้ามักก็จัดไว้ครับผม นะครับ ใกล้สิชัดเจนแล้วครับ เลขธูปตัวที่ 3 ครับผม หมายเลข 6 ครับผม 816 หรือ 876 นี่สิเป็น 876 เอ้ย 879 819 ก็ได้ครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิวางตัวเลขไว้ให้คือเก่าครับผม สาธุ สาธุ ขอให้ออกมาตรงๆ เด้อปู่เด้อ ลูกหลานขอความเมตตาจากปู่ครับผม ฝาเอ็มร้อย 575 575 ครับผม ฝาเอ็มร้อย เลขธูปครับ 816 819 876 หรือ 879 สาธุ สาธุ ศาลปู่โคด ปู่บุตรย่าสร้อย ปู่ทองย่าบัว มอบโชคแล้วมารับเด้อครับเด้อ ผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้เขาโชคดี สู่ผู้สู่คนเนาะปู่เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ